สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านนะครับ อยู่กับผมจ๊อช ฟันธงนะครับ สำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ผมคัดมา 5 คู่เช่นเดิมนะครับก็แน่นอนครับวันนี้จะมีศึกพรีเมียร์ลีกอยู่ 3 คู่นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการเจอกันของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชลซีที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เมื่อคืนครับอาร์เซนอลแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับซึ่งเกมที่อาร์เซนอลเจอกับฟอเรสต์ก็ค่อนข้างจะดราม่านะเนื่องจากก่อนเกมนะครับอาร์เซนอลต้องการ 3 แต้มเพื่อที่จะไล่บี้แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เป็นฟอเรสต์ครับต้องการ 3 แต้มเช่นเดียวกันที่จะอยู่รอดปลอดภัยในศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้จบเกมเป็นฟอเรสต์เอาชนะอาร์เซนอลไป 1-0 ฟอเรสต์ได้ไปต่อในพรีเมียร์ลีกส่วนอาร์เซนอลก็เป็นการหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้อย่างสวยสดงดงามอีกหนึ่งสมัยซึ่งเป็นการคว้าแชมป์ของแมนซิตี้3สมัยติดต่อกันนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆอาร์เซนอลด้วยนะครับปีนี้มาดีจริงๆนะแต่ว่าอาร์เซนอลมาพลาดในช่วงโปรแกรมท้ายๆฤดูกาลนะครับแล้วก็วันนี้ครับยังมีอีก 2 คู่ของศึกพรีเมียร์ลีกนะเป็นไบรตันที่รอลุ้นไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับวันนี้จะเจอกับทีมที่ตกชั้นไปแล้วอย่างเซาแธมป์ตันและอีกหนึ่งคู่ครับเป็นเวสต์แฮมกับลีดนะครับก็เวสต์แฮมนะสถานการณ์ก็ต้องการ1แต้มเพื่อที่จะอยู่รอดปลอดภัยในศึกพรีเมียร์ลีก แบบ 100% นะครับส่วนลีดนะครับก็ยังคงต้องดิ้นรนหนีตกชั้นไปซึ่งลีดเองก็ต้องการคะแนนในเกมนี้เป็นอย่างมากนะครับอีกหนึ่งคู่ครับก็เป็นเอาส์บวกเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ก็น่าสนใจเนื่องจากเมื่อคืนครับไบเยิร์นมิวนิกทีมลุ้นแชมป์ของศึกบุนเดสลีกาหรือนำจ่าฝูงอย่างนี้นะบาเยิร์นครับแพ้กับไลป์ซิกไปวันนี้ครับทำให้ดอร์ทมุนด์ครับถ้าเก็บ3แต้มในเกมวันนี้ได้ดอร์ทมุนด์จะทะยานขึ้นไปสู่อันดับที่1แล้วก็มีโอกาสสูงมากที่แชมป์บุนเดสลีกาจะมาเป็นของฝั่งเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับและอีกหนึ่งคู่ลีกเอิงฝรั่งเศสที่แต้มยังไม่ขาดนะครับวันนี้ปารีส แซงต์ แชร์กแมงหรือเปแอสเชจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับต้องไปเยือนโอแซนะต้องดูกันว่าวันนี้เนี่ย ฝั่งปารีสจะเก็บ3แต้มในเกมคืนนี้ได้หรือเปล่านะครับทั้งหมดทั้ง5คู่ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลกันนะครับ ผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเมื่อวานบอลเต็งมี2ตัวนะครับก็เรียกได้ว่าคู่แรกเนี่ยก็เป็นสเปอร์นะที่ผิดฟอร์มไปอย่างมากนะครับซึ่งคู่แรกผมเลือกวางสเปอร์ไปที่ราคาครึ่งลูกจบเกมเป็นเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะสเปอร์ไป 3-1 ก็เรียกได้ว่าบินตัวแรกก็เปิดหัวไม่สวยนะตัวที่2ครับผมเลือกต่อแมนยูไปที่ราคา1ลูกนะครับเป็นแมนยูนะเอาชนะบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ 1-0 ก็คู่ที่2ยกคืนทุนนะแต่ว่าเมื่อวานครับจะมีสเต็ป1ชุดที่แตกนะครับซึ่งสกอร์สูงคู่นี้ก็จะเป็นไบเยิร์นมิวนิกกับไลป์ซิกนะผมวางไปที่3ลูกควบนะฮะจบเกมไลป์ซิกชนะ 3-1 อีกหนึ่งตัวผมลองแอสตันวิลล่าไปที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับก็จบเกมนะคู่นี้เสมอกันไป 1-1 แล้วก็อีก1คู่ผมเลือกต่อกาด้าไปที่ราคาครึ่งกับลูกจบเกมเป็นกาด้าเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-1สเต็ปวันก็แตกแบบเต็มข้อนะครับก็ถือว่าเมื่อวาน ภาพรวมทุกบินเนี่ยก็ติดลบนิดหน่อยนะครับแล้ววันนี้ฟุตบอลค่อนข้างจะเยอะนะครับบอลเต็งผมจะไปเน้นตัวไหนผมจะไปเอาตัวไหนมาแก้มือนะครับแล้วก็แนวทางสเต็ปเนี่ยผมจะไปตัวไหนกันบ้างก็ผมจะไปอัปเดตกันที่รายนะครับและสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมจะเตะกันในเวลา ทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเวสต์แฮมอยู่อันดับที่15แข่งไปแล้ว36นัดชนะ10เสมอ7แพ้ไป19เกมยิงได้38เสียไป52ประตูมีอยู่37คะแนนส่วนฝั่งลีดอยู่อันดับที่18นะครับแข่งไปแล้ว36นัดชนะ7เสมอ10แพ้ไป19เกมยิงได้46เสียไป71ประตูมีอยู่31คะแนนครับสถิติ head to head นะครับผลงานที่เคยเจอกัน5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเวสต์แฮมครับเก็บชัยชนะไปได้3นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็เป็นฝั่งลีดเก็บชัยชนะไปได้1นัดนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเวสต์แฮมเก็บชัยชนะไปได้3แล้วก็แพ้ไป2เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เวสต์แฮมนะครับบุกไปเอาชนะเอเซอัลมามาได้สกอร์1-0เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ผลประกอบการของเวสต์แฮมในรอบ5เกมเวสต์แฮมพาทำเงินไปที่3เกมพาลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% นะครับ ส่วนฝั่งลีดฟอร์ม5นัดหลังสุดลีดในรอบ5เกมไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไป2แล้วก็แพ้ไป3เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ลีดนะครับเปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์2-2ผลประกอบการของลีดในรอบ5เกมลีดพาทำเงินไปที่2เกมพาลบไป3เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยวันนี้ครับเวสต์แฮมจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวนะก็จะเป็นจาลูก้าสกามาก้านะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเวสต์แฮมจะมันในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีแองเกอร์ออกบอนนาจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง3คนวันนี้ก็จะมีมาเนลลานซินี่เดแคนไรท์แล้วก็ฟินดาวนะครับโดยที่3ลูกคนนี้ก็จะเป็นแม็กเวลโกเน่แดนนี่อิงแล้วก็ปาโบฟอร์เนลส่วนฝั่งลีดครับภายใต้การคุมทีมของแซมอาร์ไดกุนซือคนใหม่ที่เข้ามากอบกู้ลีดณชั่วโมงนี้นะ ลีดก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่3รายนะครับก็จะมีไชเลอร์อดัมสจวตดักรัสแล้วก็หลุยส์ซินิเซล่า1รายที่ต้องเช็คความฟิตกับลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นมาร์คโลกานะครับโดยที่อีก1รายนะที่ติดทดแบนก็จะเป็นแบ็กซ้ายตัวเก่งอย่างจูเนียร์ฟิปโปนะครับ ซึ่งวันนี้ครับคาดว่าลีดจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีเลียมคูเปอร์จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง3คนวันนี้ก็จะมีเวสตันแมคเคนนี่โรบินคอกแล้วก็อดัมฟอร์ชอนะครับโดยที่3ในลูกวันนี้ก็จะมีโรดิโกโมเรโนแพทริกแบมฟอร์ดแล้วก็แจ็คไฮริสันนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ครับก็เปิดมาที่ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมต่ออยู่ที่9 ปอนด์นะบางสำนักก็เป็นเวสต์แฮมต่อไปที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็หลายๆสำนักดูเหมือนว่าราคาจะไหลไปที่ราคาเสมอด้วยนะราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่ราคาเสมอนะก็ราคาไหลลงค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องเลยนะครับ ถ้าเราไปวางฝั่งเวสต์แฮมเจ้าบ้านราคาน้ำใจที่ 2.00 ถ้าเราไปวางฝั่งทีมเยือนอย่างลีดราคาน้ำใจที่ 1.93 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของ 2 ทีมที่สถานการณ์ก็ลุ้นตกชั้นกันทั้งคู่ แต่เวสต์แฮมก็สถานการณ์ค่อนข้างจะสบายใจได้เปราะหนึ่งใช่ครับภาพรวมอีก 2 ทีมที่จะตกชั้นตามเซาแธมป์ตันไปนะก็ถือว่าค่อนข้างจะเริ่มชัดเจนละนะครับตอนนี้ก็ที่เห็นเนี่ยชัดๆก็จะมีเอเวอร์ตันกับลีดแล้วก็เลสเตอร์เนี่ย3ทีมนี้นะต้อง3ทีมนี้นะครับต้องมี 2 ทีมที่จะตกชั้น ซึ่งจากผลงานที่ผ่านมานะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมฟอร์มนิ่งกว่านะเวสต์แฮมเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง ก็ผลงานของเวสต์แฮมยังคงดูดีนะครับสวนทางกับฝั่งลีดนะครับที่ช่วงหลังผลงานก็ยังไม่ค่อยจะสู้ดี แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าลีดช่วงหลังมาเจอกับทีมแข็งๆนั่นเลย ไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลหรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้ผลการแข่งขันของลีดก็ไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับซึ่งเกมนี้จากราคาที่เปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ ส่วนตัวผมชอบฝั่งทีมเยือนอย่างลีดมากกว่า ถึงแม้ว่าผลงานของลีดจะไม่ค่อยจะสู้ดี แต่ด้วยความที่ต้องลุ้นหนีตกชั้นเกมนี้ผมอ่านว่าลีดจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับยังอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกก็จะเป็นคู่ระหว่างนกนางนวลไบรตันโฮปอัลเบียนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนักบุญเซาแธมป์ตันนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอเม็กซ์สเตเดียมจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับไบรตันอยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 35 นัด ชนะ 17 เสมอ 7 แพ้ไป 11 เกมยิงได้ 67 เสียไป 49 ประตูมีอยู่ 58 คะแนน ส่วนฝั่งเซาแธมป์ตันรั้งอันดับที่ 20 ก็เซาแธมป์ตันตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วแข่งไปทั้งหมด 36 นัด ชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ไป 24 เกม ยิงได้ 31 เสียไป 66 ประตูมีอยู่ 24 คะแนนครับ สถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับไบรตันเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอกัน 2 นัด แล้วก็เป็นฝั่งเซาแธมป์ตันเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดนะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับไบรตันเก็บชัยชนะไปได้ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ไบรตันแพ้กับนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์ 4-1 ผลประกอบการของไบรตันในรอบ5เกมไบรตันพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60%ส่วนฝั่งเซาแธมป์ตันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเซาแธมป์ตันไม่เคยชนะใครเลยครับรอบ5เกมนี้นะครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม โดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่เซาแธมป์ตันแพ้กับฟูแล่มไปด้วยสกอร์ 2-0 ผลประกอบการของเซาแธมป์ตันในรอบเกมนะครับเซาแธมป์ตันพาทำเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 4 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20%นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านไบรตันภายใต้การคุมทีมของโรเบโตเดอแชบี้นะครับวันนี้ครับไบรตันจะมีรายงานตัวผู้บาดเจ็บก็ค่อนข้างจะเยอะนะ ถ้าเราจะดูตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บก็จะมีซอลลี่มาร์โรเบิร์ตซานเชสอดัมเวบสเตอร์แล้วก็อดัมลาน่านะผู้เล่นเหล่านี้ก็เป็นตัวหลักของไบรตันในชุดนี้โดยที่1รายที่ต้องเช็คความฟิตกับลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นโจเอลเวลมันนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าโรเบโตเดชาบี้จะวางระบบ 4-2-3-1 นะแนวรับก็จะมีลุยส์ดังเนี่ยจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลางเนี่ยต้องดูกันนะว่าวันนี้ฝั่งโรเบโตเดเชบี้จะวางใครนะครับจะเป็นปัสกาลโกสหรือว่าโมเสสไคเซโดซึ่งทั้งปัสกาลโกสกับไคเซโดก็ตำแหน่งสามารถสลับกันได้อยู่ตลอดเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งคนเนี่ยก็จะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์นะครับจะขับเคลื่อนในแดนกลางนะครับตัวที่3ในลูกวันนี้นะคาดว่าจะใช้คูริโอเอนซิโซเดนิสอันดาฟแล้วก็ฟาคุนโดบูโอนานนอตเต้นะครับแล้วก็นาปาวันนี้ก็จะวางเอแวนฟูโกซันจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ซึ่งจากรายชื่อผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บไม่มีคาโอรุมิโตมะนะก็อาจจะเป็นโรเบโตเดชบี้อาจจะพักมิโตมะนะครับแต่ว่าต้องเช็ค line up ก่อนลงก่อนเตะอีกครั้งว่า คาโอรุมิโตมะจะมีชื่อลงเล่นเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับส่วนฝั่งเซาแธมป์ตันภายใต้การคุมทีมของลูเบนเซเยสนะครับซึ่งเซาแธมป์ตันก็จะมีในงานตัวผู้เล่นเจ็บอยู่4รายนะครับก็จะมีโรแมงแปโรสคนลาริออสเชอดัมแล้วก็อเมลเบล่าคอชเชปนะครับ2รายต้องเช็คความฟิตกับลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นวาเลนติโนลิฟาเมนโตกับโมเมดซาลิซูนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเซาแธมป์ตันจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมียันเบรกจากคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็จะมีมาริโอลาเวียจะเล่นกลางคู่กับเจมส์วอร์ดเพานะครับโดยที่3รุกวันนี้ก็จะมีทีโอวอตคอตกาลอสอันกาลาสแล้วก็สจวตอาร์มสตรองนะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางคามอดินซูเรมาน่าจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ซึ่งเลยราคาคู่นี้นะครับก็ค่อนข้างจะสวิงนะบางสำนักก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างไบรตันต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งครบ2บางสำนักก็เป็นไบรตันต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งนะครับแล้วก็บางสำนักนะก็เป็นไบรตันต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับแต่ว่าราคานะตอนนี้ราคาไหลแรงนะไหลไปที่ไบรตันเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคา2ลูกถ้าเราไปต่อฝั่งไบรตันราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.97 ถ้าเราไปลองฝั่งเซาแธมป์ตันราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.96 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับแน่นอนครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่สถานการณ์แตกต่างกันเลยนะเซาแธมป์ตันทีมเยือนตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยส่วนฝั่งไบรตันยังคงมีโอกาสลุ้นไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกซึ่งการแข่งขันของไบรตันยังเหลืออีก3นัดไบรตันแข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลอยู่2นัดไบรตันครับถ้า3เกมที่เหลือเก็บ9คะแนนเต็มๆได้นะไบรตันจะมี67คะแนนนะครับซึ่งความเป็นไปได้ที่ไบรตันจะไปเล่นยูโรปาลีกก็ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะแต่ก็ยังคงมีโอกาสอยู่และถ้าเรามาเช็คถึงฟอร์มการเล่นก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันฟอร์มแบบกู่ไม่กลับเลยนะครับซึ่ง4เกมหลังสุดของเซาแธมป์ตันก็แพ้มาที่4เกมรวดเลยนะครับถ้าเทียบกับไบรตันนะฮะก็ไบรตันเนี่ยยังมีเกมที่ชนะได้บ้างนะแต่ช่วงหลังครับย้ำว่าแต่ช่วงหลังไบรตันเนี่ยก็มีอาการแกว่งๆแล้วนะครับบางเกมชนะบางเกมก็ช็อตแพ้ไปดื้อๆเกมนี้ถ้าจะเลือกทีมทำกำไรนะผมมองว่าฝั่งไบรตันเจ้าบ้านเนี่ยก็มีลุ้นมากกว่าจากราคาที่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านไบรตันต่ออยู่ที่ราคา2ลูกส่วนตัวผมมองว่ามันก็แพงไปเลยนะแต่ผมว่าเลือกเชียร์ไบรตันน่าจะเข้าทีกว่านะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างนกนางนวลไบรตัน ไปรอลุ้นเม็ดที่3ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับศึกพรีเมียร์ลีกคู่ดึกสุดอีกหนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างว่าที่แชมป์เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับแน่นอนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อยู่อันดับที่ 1 ณตอนนี้ผลจากเกมเมื่อวานครับที่อาร์เซนอลแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไปนะทำให้แมนซิตี้คว้าแชมป์ไปได้โดยปริยายโดยที่ยังเหลือการแข่งขันอีก 3 นัดนะครับ แมนซิตี้แข่งไปทั้งหมด 35 นัดนะตอนนี้นะชนะ 27 เสมอ 4 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 92 เสียไป 31 ประตูมีอยู่ 85 คะแนนส่วนฝั่งเชลซีครับอยู่อันดับที่ 12 นะแข่งไปแล้ว 35 นัดชนะ 11 เสมอ 10 แพ้ไป 14 เกมยิงได้ 36 เสียไป 41 ประตูมีอยู่ 43 คะแนน สถิติให้ด้วยครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ ชัดๆเลยนะในรอบเกมครับซิตี้เอาชนะเชลซีมาได้ทั้ง 5 เกมรวดเลยนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการซิตี้ครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์นะเป็นเกมที่ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 นะครับ ผลประกอบการของซิตี้ในรอบเกมซิตี้พาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% ส่วนฝั่งเชลซีฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเชลซีชนะมา 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เชลซีนะครับเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์ 2-2 ผลประกอบการของเชลซีในรอบเกมเชลซีพาทำเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 4 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 20% นะครับรายความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาวันนี้ครับซิตี้ยังคงจะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นนาธานอาเก้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเป๊ปจะวางระบบ 3-2-4-1 เช่นเดิม ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอเดอร์ซอนโมราเอสแนวรับ 3 คนนะครับก็จะมีคายวอลเกอร์ลูเบนเดอัสแล้วก็มาเนลอาคันจีนะครับโดยที่มิดฟิลด์ตัวรับก็จะใช้โรดี้จะเล่นคู่กับจอห์นสโตนเช่นเดิมนะครับตรงกลาง 4 คนนะครับกองกลางขับเคลื่อนเกมก็จะเป็นอีคายกุดูกันนะแล้วก็ตรงกลางหรือว่าหน้าต่ำตัวนี้ก็จะเป็นคูลินอัลวาเรสที่เป็นอาจจะเป็นกลางตัวรุกนะครับแล้วก็ริมเส้นก็จะใช้ริยัสมาเลสจะเล่นคู่กับแจ็คกิลิตนะครับหน้าเป้าก็จะวางเออร์ลิงฮาแลนด์จะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเชลซีภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือรักษาการนะครับเชลซีจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็ค่อนข้างจะเยอะเลยนะก็จะมีริสเจมเอ็นโกโลกองเต้เมสันเมาส์มาคัสเบอร์ติเนลลี่มาโกกูเรยาคาริดูคูลิเบอรี่เบอร์โนบาเดชิลเบนชิเวลแล้วก็อามาโดโบยานะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเชลซีจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเกป้าอลิสบาลากาแนวรับ 3 คนครับก็จะมีเวสลีย์โฟฟาน่าติโกซินวาแล้วก็เทเวอร์ชาลูบานะครับโดยที่ตรงกลาง 4 คนนั้นก็จะมีลูเบนลอฟตัชชิกคอนเนอร์กาลาเกอร์เอนโซเฟอร์นันเดสแล้วก็เลวิสฮอลนะครับ3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นโนนี่มาดูเอเก้ลาฮิมสเตอริงแล้วก็ชอลเฟลิกครับซึ่งเหรียญราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่ง บางสำนักก็เป็นซิตี้ต่อไปที่ราคาลูกครึ่งครบ 2 บางสำนักก็เป็นซิตี้ต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับแต่ว่าราคานะตอนนี้นะราคามาหยุดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งซิตี้นะราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.90 ถ้าเราไปลงฝั่งเชลซีราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.03 นะครับ ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมแน่นอนนะสถานการณ์แตกต่างกันชัดเจนเลยซิตี้ที่อยู่อันดับที่ 1 คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ซิตี้เกมนี้ครับถือว่าเป็นเกมสุดท้ายที่จะได้เล่นในบ้านด้วยนะเนื่องจากอีก 2 เกมที่เหลือต้องเป็นเกมเยือนนะครับส่วนฝั่งเชลซี อยู่อันดับที่ 12 มีอยู่ 43 คะแนนก็ถือว่าเชลซีนี่ก็ผลงานฤดูกาลนี้ก็ค่อนข้างจะย่ำแย่ฤดูกาลนี้ครับเชลซีอยู่ถึงอันดับครึ่งตารางล่างเลยนะก็ถือว่าเป็นผลงานและสถานการณ์ไม่ดีเลยนะครับแน่นอนครับจากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมคู่นี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะทั้ง Head to Head City คมมิดแล้วก็เป็น 5 นัดหลังสุดที่ City นะครับเอาชนะแบบกินราคาเชลซีมาทั้ง 5 เกมรวดเลย แล้วก็ฟอร์มล่าสุดก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงซิตี้ยังคงโชว์ฟอร์มแข็งแกร่งอยู่เสมอยิ่งล่าสุดไปตบเรอัลมาดริดไปถึง 4-0 ก็ถือว่าเป็นการการันตีที่ซิตี้เป็นหนึ่งทีมที่เรียกได้ว่าจะเบอร์หนึ่งของยุโรปในณชั่วโมงนี้เลยนะครับฉะนั้นครับเกมนี้ซิตี้ที่มาเจอกับเชลซีที่ออกอาการเป๋ค่อนข้างจะหนักเลยจากราคาที่เปิดมาเป็นซิตี้ต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ส่วนตัวผมมองว่าเป็นเกมที่แมนซิตี้จะเฉลิมฉลองแชมป์ในบ้านเกมนี้ครับซิตี้ต้องการ 3 แต้มเพื่อแฟนบอลแล้วก็เป็นการปิดจ็อบในบ้านเกมสุดท้ายให้สวยสดงดงามนะผมอ่านว่าวันนี้เป๊ปจัดหนักแน่นอนถึงแม้ว่าเป๊ปจะผ่านเกมหนักๆกับเรอัลมาดริดมาแล้วและด้วยขุมกำลังของเชลซีฟอร์มการเล่นและก็ความมั่นใจของเชลซีต่างจากซิตี้เยอะผมมองว่าวันนี้เชลซีจะต้านซิตี้ยากจากราคาที่เปิดมาเป็นแมนซิตี้ต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูทรงแล้ววันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะปูพรมถล่มแหลกยิงเชลซียับฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับ ข้ามไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็จะเป็นคู่ระหว่างเอาส์บวกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม WWK Arena จะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับเอาบวกอยู่อันดับที่ 14 แข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ไป 16 เกมยิงได้ 42 เสียไป 58 ประตูมีอยู่ 34 คะแนน ส่วนฝั่งดอร์ทมุนด์รั้งอันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 32 นัดชนะ 21 เสมอ 4 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 78 เสียไป 42 ประตูมีอยู่ 67 คะแนนครับ สถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอาบวกเก็บชัยชนะไป1นัดเสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดนะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการ เอาบวกครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่เอาบวกนะครับแพ้กับโบคุมไปด้วยสกอร์3-2 ผลประกอบการของเอาบวกในรอบเกมเอาบวกพาทำเงินไปที่ 4 เกมพารบไป 1 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 80%ส่วนฝั่งดอร์ทมุนด์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดดอร์ทมุนด์ชนะไป 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกม โดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้ดอร์ทมุนด์ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ เกมล่าสุดเป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านเอาชนะมึนเช่นกันบักไปได้ด้วยสกอร์5-2 ผลประกอบการของดอร์ทมุนด์ในรอบ5เกมดอร์ทมุนด์พาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ครับก็เปิดมาที่ดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักก็เป็นดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ที่ราคาลูกครบลูกครึ่งนะครับก็ต้องเช็คราคาก่อนเตะอีกครั้งว่าวันนี้เนี่ยราคาจะไหลไปทางไหนไหมนะครับ ซึ่งราคาณตอนนี้นะราคามาอยู่ที่ฝั่งดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปลองฝั่งเอาบวกราคาน้ำอยู่ที่ 2.06 ถ้าเราไปต่อฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.87 นะครับก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่สถานการณ์ทั้ง 2 ทีมยังคงต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างมากเลยนะ ฝั่งเจ้าบ้านเอาบวกต้องการแต้มหรือว่าต้องการ 3 แต้มในเกมนี้เพื่อที่จะอยู่รอดปลอดภัยในศึกบุนเดสลีกาให้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นงานไม่ยากที่เอาบวกจะได้อยู่ต่อนะเนื่องจากบรรดาทีมที่ลุ้นตกชั้นก็มีหลายทีมนะครับแล้วก็เอาบวกเนี่ยภาษีดีกว่าโบคุมชาเก้แล้วก็สุดการ์ดนะครับกลับกันครับดอร์ทมุนด์ที่อยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 32 นัดแข่งน้อยกว่าไบเยิร์นไป 1 นัดนะแต่ว่าดอร์ทมุนด์ครับมีคะแนนตามหลังไบเยิร์นอยู่ที่ 1 คะแนนถ้าเกมนี้นะครับดอร์ทมุนด์นะครับเก็บ 3 แต้มได้ดอร์ทมุนด์นะฮะจะแซงไบเยิร์นขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1 แทน ซึ่งเกมนี้แน่นอนครับเจ้าบ้านเอาบวกก็ต้องลุ้นหนีตกชั้นแต่ด้วยขุมกำลังของดอร์ทมุนด์บวกกับด้วยฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาดอร์ทมุนด์เนี่ยฟอร์มดีกว่าเอาส์บวกอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยถึงแม้ว่าเกมนี้จะเป็นเกมเยือนของดอร์ทมุนด์ครับแต่ผมอ่านว่าศักยภาพของดอร์ทมุนด์ในชุดนี้ ผู้เล่นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเกมรุกค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องจากราคาที่เปิดมาเป็นดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ครับผมมองว่า 3 แต้มของดอร์ทมุนด์เกมนี้ดอร์ทมุนด์ผมว่าไม่น่าพลาดนะครับแต่ที่เราต้องลุ้นกันหน่อยว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์จะกดเม็ดที่ 2 ได้ไหมเพียงเท่านั้นเองครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เสือเหลืองบริษัทมุนด์ไปรอลุ้นเม็ดที่ 2 ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับปิดท้ายกันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างโอแซจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเปแอสเชปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาร์ดเดอไอบับเบ้เดชองจะเตะกันในเวลา 1:45 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโอแซอยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 35 นัดชนะ 8 เสมอ 10 แพ้ไป 17 เกมยิงได้ 32 เสียไป 57 ประตูมีอยู่ 34 คะแนนส่วนฝั่งเปแอสเชอยู่อันดับที่ 1นำจ่าฝูงตอนนี้เปแอสเชแข่งไปแล้ว 35 นัดชนะ 26 เสมอ 3 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 84 เสียไป 35 ประตูมีอยู่ 81 คะแนนครับ สถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโอแซครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นเปแอสเชหรือว่าปารีสเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะเป็นเปแอสเชเปิดบ้านเอาชนะโอแซไปได้ด้วยสกอร์ 5-0 นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโอแซเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่โอแซแพ้ให้กับแบทไปด้วยสกอร์ 1-0 ผลประกอบการของโอแซในรอบเกมโอแซพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% ส่วนฝั่งเปแอสเชหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเปแอสเชเก็บชัยชนะได้ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่เปแอสเชเปิดบ้านเอาชนะอาชักซิโอไปได้ด้วยสกอร์5-0 ผลประกอบการของเปแอสเชในรอบเกมเปแอสเชพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างเปแอสเชต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งนะครับบางสำนักก็เป็นเปแอสเชต่ออยู่ที่ราคาลูกคุบลูกครึ่งนะแต่ว่าราคาน้ำตอนนี้ราคาไหลไปที่เปแอสเชต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปลองฝั่งโอแซราคาน้ำอยู่ที่ 1.84 ถ้าเราไปต่อฝั่งเปแอสเชนะครับราคาน้ำอยู่ที่ 2.09 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมถ้ามองถึงสถานการณ์ณตอนนี้ทั้ง2ทีมสถานการณ์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับทีมเจ้าบ้านครับโอแซนะอยู่อันดับที่ 16 มีอยู่ 34 คะแนนนะครับแน่นอนครับโอแซก็อยู่รอดปลอดภัยอยู่ในลีกเอิงต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งคะแนนค่อนข้างจะห่างจากทีมที่ตกชั้นไปเรียบร้อยอย่างอาชักซิโอชัวแล้วก็อองเช่นะครับแต่ว่าเป็นเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงณชั่วโมงนี้ที่อยู่อันดับที่ 1 แต้มยังไม่ขาดจากรองที่มีอยู่ 75 คะแนนนะครับเปแอสเชมีอยู่ 81 คะแนนยังเหลือการแข่งขันอีก 3 นัดเปแอสเชครับจำเป็นที่จะต้องเก็บอย่างน้อยๆ4แต้มเพื่อการันตีคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสในฤดูกาลนี้ให้ได้นะครับฉะนั้นครับเกมนี้ผมมองว่าทีมเยือนอย่างเปแอสเชเน้นแน่นอนบวกกับ line up ที่ออกมาเปแอสเชยังคงมีชื่อของลีโอเนลเมสซี่ลงเล่นในเกมวันนี้นะก็เมสซี่จะเป็นตัวขับเคลื่อนเกมตัวปั้นเกมในนี้โดยที่หน้าเป้าก็จะมีคีเลียนเอ็มบัปเป้จะเล่นคู่กับฮูโก้อิกิติเก้นะครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยฝั่งโอแซแน่นอนครับเป็นรองในเรื่องของขุมกำลังแน่นอนอยู่ที่ว่าเปแอสเชนะครับปิดบาดแผลที่ภายในทีมค่อนข้างจะมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็นปัญหาของเมสซี่ปัญหาของเนย์มาร์หรือทีมเวิร์กหรือสปิริตเนี่ยผมอ่านว่าถ้าเกมนี้ทุกคนรวมใจกันได้นะครับเปแอสเชนะฮะก็อาจจะเก็บ 3 แต้มเกมนี้ได้แต่แน่นอนครับบอลลุ้นแชมป์แบบนี้นะมาเจอกับบอลที่ไม่ลุ้นอะไรแล้วนะผมมองว่าความมุ่งมั่นแรงจูงใจฝั่งเปแอสเชมีเหนือกว่าแน่นอนบวกกับศักยภาพทีมก็เหนือกว่าค่อนข้างจะชัดเจนที่เราต้องลุ้นในวันนี้ครับก็ลุ้นกันที่ว่าวันนี้เปแอสเชจะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองหรือเปล่านะถึงนะครับเกมนี้จากราคาที่เปิดมาเป็นเปแอสเชต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งเนี่ยนะคู่นี้ผมขอกัดฟันเลือกต่อไปที่ทีมเยือนอย่างเปแอสเชนะครับเชื่อว่าวันนี้เปแอสเชจะบุกมาเก็บ3แต้มได้แล้วก็จะเป็นเปแอสเชจะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ครับทั้ง 5 คู่นี้เนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษนะครับวันนี้ซิตี้จะได้ฉลองแชมป์ในบ้านแบบ win-win ใสๆไหมก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและนอกเหนือจากทั้ง 5 คู่ในวันนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการรับทัศนะในคู่อื่นในลีกอื่นๆก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามผมได้เหมือนกันนะที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR code สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อสอบถามทัศนะในคู่อื่นกันได้นะครับ และทั้งหมด 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆ อีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับเวสต์แฮมกับลีดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างลีดคู่ที่ 2 ครับไบรตันกับเซาแธมป์ตันคู่นี้เรทเปิดมาเป็นไบรตันต่ออยู่ที่ราคา 2 ลูก คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ไบรตันคู่ที่ 3 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชลซีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นซิตี้ต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่ง คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ซิตี้คู่ที่ 4 ครับเอากส์บวร์กกับดอร์ทมุนด์คู่นี้เรทราคาเปิดมาดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ดอร์ทมุนด์และคู่ที่ 5 ครับโอแซร์กับปารีส แซงต์ แชร์กแมงคู่นี้เรทเปิดมาเป็นปารีสต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ปารีส กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่าน ถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนก็ได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ